ตำนานยายกะลาตากะลี ผู้คุมป่าช้า ปกครองดวงวิญญาณในป่าช้า ห้ามคนตายออกห้ามคนเป็นเข้า ยายกะลา ตากะลี เป็นวิญญาณของหญิงชราและชายชรา ที่ปรากฏกายคู่กันตามพื้นที่ป่าช้า ผู้คนเชื่อว่าทั้งคู่เป็นนายป่าช้า หรือผู้คุมป่าช้า มีหน้าที่ดูแล และควบคุมไม่ให้เหล่าวิญญาณในป่าช้าออกไปข้างนอก รวมทั้งป้องกันไม่ให้มนุษย์หลงเข้าไปในป่าช้า หรือทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม ตำนานเล่าว่า ยายกะลาตากะลี คือผีผู้สร้างโลก หรือมนุษย์คู่แรกของโลก หรือผู้ที่สร้างมนุษย์คู่แรกบนโลก แต่ที่เชื่อกันส่วนใหญ่ก็คือ ทั้งคู่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง ตามความเชื่อของกลุ่มชนชาวไทยดั้งเดิม มีพลังอำนาจเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าวิญญาณ และเป็นที่เกรงขามของหมอผี แต่มีเมตตากับเด็ก คนชรา และผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ยายกะลาตากะลี มีชื่อเรียกต่างกันในหลายพื้นที่ เช่น ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ปู่สังสะ ย่าสังไส้ ปู่สองสี ย่าสองไส้ ปู่สังกะสี ย่าสังกะไส้ หรือปู่แถน ย่าแถน และเกี่ยวข้องกับพิธีศพในสมัยโบราณ ซึ่งก็คือ ก่อนจะฝังโลงศพลงดิน จะต้องทำการซื้อที่อยู่ จากยายกะลาตากะลีเสียก่อน ด้วยการโยนเงินเหรียญลงไปในโลงศพ แล้วกล่าวว่า ยายกะลาตากะลี ขอซื้อที่3 วา 2 ศอก เวลาที่หมอผีต้องการเข้าไปในป่าช้า เพื่อขุดศพขึ้นมาทำน้ำมันพราย หรือทำพิธีในป่าช้า ก็ต้องทำการเซ่นไหว้ขออนุญาตจากยายกะลาตากะลีเสียก่อน หากไม่ได้รับอนุญาต หรือทั้งคู่ไม่พอใจในเครื่องเซ่นไหว้ ก็ไม่ควรที่จะฝืนทำพิธีต่อ เพราะอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่พิธี หรือเป็นอันตรายต่อตนเองได้ นอกจากนี้หากมีการสร้างเมรุใหม่ ก็ควรที่จะทำพิธีบวงสรวงยายกะลาตากะลีด้วย เพราะไม่เช่นนั้นอาจเกิดอาถรรพ์หรือเรื่องลึกลับ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ สำหรับชาวบ้านทั่วไป พวกเขาเชื่อว่ายายกะลาตากะลี ทำหน้าที่คล้าย รุกขเทวดา เพราะดูแล ไม่ให้คนตายห้ามออกจากป่าช้า และห้ามคนเป็นเข้าป่าช้า หากไม่มีธุระจำเป็น แต่ถึงกระนั้น คนทั่วไปก็สามารถสวดบูชายายกะลาตากะลีได้ เช่น ในโอกาสที่ปลูกบ้านใหม่ หรือตั้งศาลพระภูมิ เพราะยายกะลาตากะลี จะช่วยดูแลผีบ้านผีเรือน ขับไล่ผีร้ายออกจากที่พักอาศัย และป้องกันไม่ให้มนต์ดำหรือไสยศาสตร์เข้าตัวผู้สวดบูชาเป็นประจำ และในบางพื้นที่ ก็เชื่อว่ายายกะลาตากะลี เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อาศัยอยู่ในไร่อ้อย ในศาลเพียงตาเล็กๆ หากทำการเซ่นไหว้ดีๆ ก็จะช่วยให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ และผลผลิตออกมาดีได้
ผีสาวผมเปียไร้ใบหน้า ตามหาชายคนรัก ผีสาวผมเปียไร้ใบหน้า ตามหาชายคนรัก เป็นผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในถนนเส้นหนึ่ง ใกล้มหาวิทยาลัยในประเทศฮ่องกง เธอมีผิวที่ขาวซีด และถักเปียยาวเส้นเดียว ผีตนนี้จะปรากฏให้เห็นเฉพาะชายหนุ่มที่เดินอยู่ตามลำพัง ในมหาวิทยาลัยตอนดึกๆเท่านั้น เรื่องเล่ามีอยู่ว่า หญิงสาวคนหนึ่งกับชายคนรัก เป็นผู้ลี้ภัยผิดกฎหมาย ทั้งคู่ไม่อาจทนชีวิตที่ยากลำบากที่บ้านเกิดได้ จึงหาทางหนีขึ้นรถไฟ เพื่อไปหาหนทางสร้างชีวิตที่ดีกว่านี้ ระหว่างที่รถไฟแล่นไปได้สักพัก ตำรวจก็เริ่มตรวจสอบผู้โดยสาร เพื่อจับผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามตู้รถไฟต่างๆ เมื่อหญิงสาวเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ เธอก็เริ่มแตกตื่น กลัวว่าหากถูกจับได้ จะถูกขังคุก หรือส่งตัวกลับ จึงหันไปปรึกษากับชายคนรัก จากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าจะกระโดดหนีจากรถไฟ ฝ่ายหญิงเป็นผู้กระโดดก่อน ทว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผมเปียของเธอติดกับตัวกรอบหน้าต่างรถไฟ ทำให้ใบหน้าของเธอถูกแรงรถกระชากอย่างรุนแรง จนหลุดออกมาและเสียชีวิตคาที่ ตอนหลังมีผู้พบศพของเธออยู่ริมทางรถไฟ ในสภาพที่น่าสะพรึงกลัวมาก ในขณะที่ชายคนรักผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่เขากลับไม่แสดงความสนใจ ไม่คิดถึงเธออีกเลยหลังเกิดเหตุการณ์นั้น เขานั่งรถไฟต่อไปเรื่อยๆ หาที่ลงหลักปักฐาน หางานทำ จนได้แต่งงานและมีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข หลายปีผ่านไป เส้นทางรถไฟบริเวณนั้นถูกรื้อทิ้งและสร้างเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในทุกๆค่ำคืน วิญญาณของหญิงสาวผมเปียที่มีผิวซีดเซียว จะปรากฏตัวในความมืด ออกหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว นักศึกษาชายคนหนึ่งที่เคยเจอเธอเล่าว่า เขาเจอหญิงสาวยืนอยู่ในมหาวิทยาลัยคนเดียวตอนมืดค่ำ เธอยืนหันหลังให้ เขาจึงมองไม่เห็นใบหน้าของเธอ ชายหนุ่มถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่ได้รับคำตอบ เขาคิดว่าเธอไม่ได้ยิน จึงเดินเข้าไปแตะบ่าของเธอแล้วถามอีกครั้ง แต่เมื่อหญิงสาวหันหน้ามา ก็ทำให้เขาตกใจแทบเป็นลม เพราะใบหน้าของเธอนั้นว่างเปล่า ไม่มีเครื่องหน้าอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูก ปาก คิ้ว มีเพียงโครงหน้าอันว่างเปล่า เธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ที่ยังคงตามหาชายคนรัก ผู้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างอนาคตด้วยกัน ผีกระโปรงแดง สิงอยู่ในห้องสมุดมหาลัย ผีกระโปรงแดงในห้องสมุด เป็นตำนานของนักศึกษาสาว ผู้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ผีสาวตนนี้มีลักษณะเป็นหญิงสาววัยรุ่น ในชุดกระโปรงยาวสีแดง หน้าตาสวย ผมหยักโศก มักปรากฏตัวตามชั้นหนังสือในห้องสมุด โดยเฉพาะในบริเวณที่ร้างผู้คน เรื่องราวมีอยู่ว่า ในช่วงปี 1969 หญิงสาวคนหนึ่งชื่อบี เป็นนักศึกษาสาวที่ร่าเริงแจ่มใส ตั้งใจเรียน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเพื่อนฝูงมากมาย และเป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มๆ ในวันเกิดเหตุ เธอเข้าไปใช้บริการในห้องสมุด เพื่อหาข้อมูลทำการวิจัย เธอเดินเลือกหนังสืออยู่ในบริเวณที่เงียบเชียบอย่างตั้งอกตั้งใจ จู่ๆ ก็มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งตัวเข้ามาใส่ แล้วรีบหนีไปทันที เธอถูกโจมตีแทบไม่ทันได้ส่งเสียงร้อง เธอก็ล้มลงกองกับพื้น โดยทำได้เพียงแค่อุทาน และลากเอาหนังสือบนชั้นหล่นลงมาด้วย ทำให้นักศึกษารายอื่นที่อยู่ใกล้ๆ เดินมาดูด้วยความสงสัย แม้จะเห็นว่าเธอล้มลงไปนอนกับพื้นแล้ว แต่พวกเขาก็คิดว่าเธอแค่เป็นลม เพราะว่าวันนั้นเธอสวมเสื้อผ้าสีแดง เลือดที่ไหลออกมาจากแผลจึงถูกสีของเสื้อผ้ากลืนไปหมด กว่าพวกเขาจะรู้ตัวว่าเกิดเหตุร้าย คนร้ายก็หนีไปไกลแล้ว และแม้ว่าจะรีบนำเธอส่งห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัย ทว่าเนื่องจากแผลสาหัสมาก เธอจึงเสียชีวิตหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที ทางตำรวจไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ เพราะไม่มีเบาะแสหรือหลักฐานใดๆ ในขณะที่เพื่อนนักศึกษาก็ต่างคาดเดากันไปว่าฆาตกรอาจจะเป็นหนึ่งในชายหนุ่มที่มาแก้แค้นเพราะถูกเธอหักอกนั่นเอง แต่ไม่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร เธอก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า หลังจากนั้นผู้คนก็เริ่มเล่าลือถึงเรื่องของผีกระโปรงแดงในห้องสมุด ผู้ใช้บริการห้องสมุดมักจะพบเห็นผีสาวชุดกระโปรงแดง ปรากฏตัวตามชั้นหนังสือ บางครั้งก็มีเสียงกรีดร้องแปลกๆ หรือเสียงหนังสือหล่น ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีผู้คน บางคนมองผ่านชั้นหนังสือ เห็นดวงตาสีแดงฉาน เต็มไปด้วยความเครียดแค้นของหญิงสาวคนหนึ่ง ก่อนที่จะหายไปในพริบตา บางคนก็บอกว่า ผีแสดงแววตาที่โศกเศร้ามาก หลายคนที่เจอผี ต่างก็ยืนยันว่าผีตนนี้ หน้าตาเหมือนกับบีไม่มีผิด พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะคนร้ายยังลอยนวลอยู่